ประกันชีวิตคืออะไร และเหตุใดจึงเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับคุณ ให้คุณลองคิดดูว่าประกันชีวิตเปรียบเสมือนโครงข่ายความปลอดภัยทางการเงินสำหรับครอบครัวของคุณ ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด กรมธรรม์ประกันชีวิตจะมอบผลประโยชน์และช่วยรักษาเสถียรภาพทางการเงินในอนาคตให้กับครอบครัวของคุณ แต่กรมธรรม์ประกันชีวิตมีขั้นตอนการดำเนินงานอย่างไร ผู้ถือกรมธรรม์ประกันชีวิตจะชำระเงินหรือที่เรียกว่าเบี้ยประกันให้กับบริษัทประกันอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่ามีคนจำนวนน้อยที่ต้องการเรียกร้องค่าสินไหม และเพราะว่ามีคนจำนวนมากชำระเบี้ยประกัน เบี้ยประกันที่แต่ละครอบครัวชำระแล้ว ถือเป็นจำนวนเล็กน้อยเมื่อเทียบกับจำนวนที่ครอบครัวของคุณมีสิทธิ์ได้รับ เงินจำนวนนี้จะได้รับการคุ้มครองและบริหารจัดการด้วยความรับผิดชอบ เพื่อที่ว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดกับคุณ ครอบครัวของคุณจะได้รับเงินก้อนหรือเงินที่จ่ายให้อย่างสม่ำเสมอในระยะเวลาที่กำหนด นอกจากกรมธรรม์หลักจะเป็นหลักประกันทางการเงินสำหรับคนที่คุณรัก ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดกับคุณแล้ว คุณยังสามารถซื้อสัญญาเพิ่มเติมให้เหมาะสมกับความต้องการในแต่ละช่วงชีวิตของคุณได้ ในการนี้การซื้อประกันชีวิตเปรียบเสมือนการแต่งรถคันใหม่ของคุณ คุณเริ่มจากโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งเพียงพอที่จะพาคุณจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งได้ แต่คุณก็ยังสามารถซื้อถุงลมนิรภัย เปลี่ยนเบาะให้สบายขึ้น และเครื่องปรับอากาศเพื่อทำให้การเดินทางของคุณปลอดภัยขึ้น และสะดวกสบายมากขึ้น ในแต่ละช่วงชีวิตของคุณ คุณอาจจะตัดสินใจที่จะเพิ่มความคุ้มครองให้กับตัวคุณหรือคนที่คุณรักได้ ในกรณีการเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุ ทุพพลภาพ เจ็บป่วยร้ายแรง การเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลหรือการผ่าตัด หรือคุณอาจจะตัดสินใจปกป้องกรมธรรม์ประกันชีวิตของคุณ ในกรณีฉุกเฉินที่คุณไม่สามารถชำระเบี้ยประกันได้อีกต่อไป จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ประกันชีวิตถือว่าเป็นความคิดที่ดี คุณจะสบายใจได้ว่าหากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดกับคุณ ความรับผิดชอบทางการเงินสำหรับครอบครัวของคุณจะถูกโอนถ่ายจากคุณไปยังบริษัทประกัน นี่เป็นสาเหตุว่าทำไมการให้ข้อมูลส่วนตัวรวมทั้งข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพของคุณที่ถูกต้องและเที่ยงตรงจึงมีความสำคัญเมื่อคุณจะทำประกัน ข้อมูลที่ถูกต้องดังกล่าวจะทำให้บริษัทสามารถประเมินความเสี่ยงที่บริษัทได้รับรวมทั้งเป็นฐานข้อมูลเพื่อคำนวณเบี้ยประกันที่คุณต้องจ่ายเพื่อความคุ้มครองตามกรมธรรม์ ในขณะที่คุณหวังว่าคุณจะไม่ต้องใช้ความคุ้มครอง กรมธรรม์ประกันชีวิตจะให้คุณและครอบครัวได้รับความคุ้มครองทางการเงินและคลายความกังวลในกรณีที่คุณอาจจะต้องใช้ความคุ้มครองในอนาคต